สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินองุ่น องุ่นเด้อจ้านี่ องุ่นไซมัสคัสแม่จ้า องุ่นไซมัสคัส อันนี้ซื้อมาพวงละ 300 เด้นี่จ้า แต่ว่ากินไปแล้วล่ะ หลายหน่วยอยู่จ้า นี่ องุ่นไซมัสคัส เป็นตาแซ่บนะ ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่ง เดี๋ยวให้ซิมให้เบิ่ง ล้างเอาเด้อจ้า ล้างแล้วนี่ หวานหวานจ้ะ ล้างเอาเด้อ ล้างแบบว่าเอาน้ำไหลผ่านโดนเติบอยู่เด้อจ้ะ <laughs> มันบ่มีในเด้อจ้ะ แต่ว่าหวานแฮง หวานอีหลีเด้อ สิบอกก็จ้ะว่า ถ้าผู้ใดคุมน้ำตาลอยู่ หรือว่าผู้ใดเป็นเบาหวานน่ะ แนะนำให้กินครึ่งหน่วยก็พอจ้ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นหวานแฮง หวานแฮง แซ่บ องุ่นไซมัสคัส มากินนำกันเด้อจ้ะ หวานอีหลีจ้ะ ผู้ใดคุมน้ำตาลอยู่เด้อ ผู้ใดเป็นเบาหวานกินแค่ครึ่งหน่วยก็พอจ้ะ เพราะว่าหวานแฮง กินส่ำเดียวพอ <laughs> หวาน แซ่บ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อ กินต่อกันจ้ะ